Power Slide ท่าที่ top player ส่วนใหญ่นิยมใช้ในการเข้าโค้ง และเข้าโค้งอย่างไรให้ไวที่สุด และเทคนิคเหล่านี้ทำอย่างไรได้บ้าง มาดูกันใน Intro Gamer สำหรับคนที่เพิ่งกด sub ช่องของเราไว้ครับ ผมก็จะบอกว่าคลิปและคอนเทนต์ของช่องผมเนี่ยมีอีกเรื่อยๆ แน่นอน ถึงแม้ว่าช่วงนี้เนี่ยคลิปอาจจะไม่ค่อยได้ลงนะผม เพราะว่าผมเนี่ยติดงานประจำนิดหน่อย และก็อยากจะบอกว่า
คอนเทนต์มันอยู่ในอากาศ มันอยู่ที่ว่าคุณคว้ามันได้หรือเปล่าจะหาก ถ้าคุณอยากได้คอนเทนต์จากผม คุณก็ต้องสนับสนุนเขาด้วยครับ เพราะเขาสนับสนุนผมอยู่ ZGO TH
เติมรถแรงแซงได้หมดกับ ZGoTH ที่จะเติม part เติมเพชรต้องที่นี่เลย ราคาถูกปลอดภัยใช้แค่ UID เท่านั้น เติมเกมมือถือ 24 ชั่วโมงต้องที่นี่เลย ZGoTH ลิงก์อยู่ใต้ description อย่าลืมกดเข้าไปเติมกันนะครับผม ZGoTH เอาละครับก็สวัสดีนะครับพบกันกับผม Rbzero เช่นเคยกับรายการ Intro Gamer นะครับผม และวันนี้เราอยู่กันที่เกม Racing Master Power Slide เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาพูดกันนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ทำเรื่อง ABS ก่อนเนี่ย ผมคิดว่าไอคลิป ABS เนี่ย ยอดวิวมันไม่น่าจะสูงเท่าไหร่ ผมเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยที่คุณเล่นเกมแข่งรถและเริ่มเล่นลึกขึ้นเนี่ย วันหนึ่งคุณจะนึกถึงชื่อ ABS และคุณจะย้อนกลับมาดูคลิปผม เพราะมันคือเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากในเกมแข่งรถ ถ้าคุณเล่นเกมขับรถอย่างจริงจัง ยังไงคุณก็ต้องย้อนกลับมาดูมัน และรวมไปถึงเกม Racing Master นี่ด้วยนะครับ จริงๆ พวกคลิปที่ผมได้ทำไว้แล้ว ถ้าคุณเก็บ detail ในสิ่งที่ผมพูดแทรกไปในคลิปเรื่อยๆ เนี่ย ไอ้เรื่องที่ผมเคยพูดไปเนี่ย มันเป็นส่วนประกอบทั้งหมดนะครับผมของเรื่องเหล่านี้เนี่ย งั้นเรามาเริ่มกันที่ Power Slide มันคือการใช้แรงม้าของรถอัดเข้าไป เพื่อให้หน้ารถเข้าโค้งได้ด้วยความเร็วที่สูง ส่วนใหญ่จะทำได้กับรถที่มีกำลังที่มากพอ อย่างเช่นชีรอน หรือรถประเภทขับล้อหลังทั้งหลาย
ยังจะชนอีกโอ้โห
And engage the handbrake in time.
คุณเล่นอะไรของคุณนะ
ผมสู้ F8 ผมได้ไง รถออกจะสมดุล
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเหมือนมันปรับ traction มาเลยว่ะ พี่ว่ามันปรับ traction ว่ะ ที่รถมันดูดถนนขึ้นพี่ว่ามันน่าจะเป็นผลมาจาก traction control ว่ะ มันไป buff traction control ให้มันเห็นผลมากขึ้นมั้ง
รถที่มีอัตราเร่งที่สูงทำได้เป็นปกติอยู่แล้ว และท่านี้ผู้เล่นส่วนใหญ่จะทำไปโดยที่ไม่รู้ตัวกันอยู่แล้ว มันจะเหมือนการ understeer แต่ใช้แรงม้าของรถอัดเพื่อให้หน้ามันเข้าโค้งได้อยู่ตลอดเวลา ซึ่งการทำ power slide เนี่ย มันจะทำให้รถไหลไปด้วยความเร็วที่สูง และคุณปล่อยให้มันไหลไปโดยที่คุณเลี้ยงเกจเขียว อย่างที่ผมได้อธิบายไปในคลิปที่มีชื่อว่า Engine Brake การที่มีเกจขึ้นนั่นหมายความว่ารถของเรากำลังเสียอาการอยู่ มันจะทำให้รถทำความเร็ว แต่ก็จะไม่สามารถเพิ่มขึ้นได้มาก เพราะรถมันไม่ได้เกาะถนนอยู่ แต่การทำ power slide เนี่ย มันเป็นการประคองความเร็วรถให้รถยังไหลไปได้ ในความเร็วที่ยังพอมี แต่ในเมื่อการเสียอาการของรถ มันทำให้เราเสียความเร็ว แล้วเราจะลาก drift ยาวๆไปทำไม ในบางโค้งครับ อย่างเช่นโค้งตัว U แบบกว้างเนี่ย คุณจะต้องกดเบรกมือ 2 จังหวะ เพื่อเลี้ยวแบบ 1 ไป 2 แต่การทำ power slide เนี่ย มันจะเป็นการที่คุณกดเบรกมือเพียงแค่ 1 ครั้ง แล้วปล่อยให้รถมันไหลเข้าโค้งไปได้ด้วยความเร็วที่สูงในทันที ซึ่งไอการกดเบรกมือ 2 ครั้งเนี่ย ยังไงมันก็เสียความเร็วมากกว่าการกดเบรกมือ 1 ครั้งอยู่แล้วครับ แถมการทำ power slide เนี่ย มันทำให้การตีของรอบเครื่องเนี่ยยังตีอยู่ ซึ่งไอการที่รอบเครื่องมันตีเนี่ย นั่นหมายความว่าเครื่องยนต์มันพร้อมที่จะทำความเร็วอยู่ มันเลยทำให้เราออกโค้งได้เร็วขึ้นไปในตัวด้วยเช่นกัน เวลาออกโค้งเนี่ยพยายามออกโค้งให้หน้ารถมันหันออก ในชีวิตจริงเนี่ยมันมีเรื่องการทำ power slide อยู่ด้วยนะครับ แค่วิธีการเรียกเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน เพื่อให้คนได้ดูคลิปอย่างมีคุณภาพ และผมก็ไม่เคยขับรถจริงๆ ผมก็เลยไปโรงเรียนขับรถ แล้วก็บังเอิญนะครูที่สอนขับรถของผมเป็นนักแข่งแรลลี่เก่า พล็อตคุ้นๆไหมครับ แต่ผมจะบอกกับทุกคนว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริง สิ่งที่ผมได้จากการไปเรียนขับรถก็คือ เวลาเข้าโค้งครับ อย่างที่ผมเคยบอกไว้ในหลายๆคลิป ถ้าความเร็วกับวงเลี้ยว และยางไม่สัมพันธ์กัน มันก็จะเกิดการ understeer ซึ่งเวลาขับรถจริงๆเนี่ย เวลาเข้าโค้งแล้วความเร็วมันไม่พอเนี่ย พวงมาลัยมันก็จะเบาๆครับ ไอการที่พวงมาลัยเบาเนี่ย มันหมายถึงการที่รถเริ่มไม่ยึดเกาะถนน พอเราเริ่มเติมคันเร่งเข้าไปเนี่ย พวงมาลัยมันก็จะกลับมาสู้มือใหม่อีกครั้ง นั่นหมายความว่ารถของเราเนี่ยได้แรงยึดเกาะถนนกลับคืนมา เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า power slide ครับ มันมีอยู่จริง รวมถึงในเกมก็ด้วยครับ เรื่องถัดมาครับ เข้าออกโค้งอย่างไรให้ไว การออกโค้งให้ไวเนี่ย หัวใจหลักของมันคือการทำให้รถกลับมายึดเกาะถนนได้ ในลักษณะที่หน้ารถของเราหันเข้าโค้งได้ ต้องบอกก่อนนะครับว่ารถทุกคันมีจุดเด่น และนิสัยเป็นของตัวเอง ไปเก็บ detail ในส่วนนี้กันเอาเองนะครับ ว่ารถของเราเป็นยังไง ส่วนวิธีการดูว่ารถของเราเป็นยังไงเนี่ย ผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วในคลิปที่มีชื่อว่า Limit Car รถแต่ละคันนะครับ Handling มันจะไม่เหมือนกัน บางคันอาจจะหันได้ไวมากกว่า อย่างเช่น SVJ การจูนในบรรทัดสุดท้ายในส่วนของตัวถังจะทำให้ Handling แข็งหรือนุ่ม ขึ้นอยู่กับการปรับ ถ้าปรับน้ำหนักสูงเนี่ย มันก็จะทำให้ handling เราแข็ง แต่ถ้าเราปรับให้มันเบาเนี่ย handling มันก็จะนุ่มขึ้น หรือบางทีมันก็อาจจะไหลไปเลย เหตุผลหนึ่งครับที่ผมอธิบายเรื่อง handling ก่อนนั้น ก็เพราะว่ามันจะเชื่อมโยงกับเรื่องนี้ครับ การคืนพวงมาลัย อย่างที่ผมบอกไปในหลาย ๆ คลิป การ drift เนี่ยมันคือการทำให้รถเสียความเร็ว การที่คุณยิ่ง drift นานเนี่ย นั่นหมายความว่าล้อของคุณจะไม่เกาะถนนเพื่อทำความเร็วได้ ต่อให้คุณเลี้ยงเขียว ยังไงมันก็ช้ากว่ารถตั้งตรงอยู่ดี เหตุผลหนึ่งนะครับที่รถบางคันเลี้ยงเกจเขียวแล้วมันเหมือนจะเร็ว พอหักแดงแล้วรถมันดับ ในส่วนตรงนี้ครับมันคือช่วงล่างของรถทุกคัน ออกแบบมาไม่เหมือนกัน ส่วนใหญ่รถขับหลังจะสามารถโยนโค้งได้ นั่นก็คือการหักแดงและค่อยคืนล้อกลับ ส่วนในรถขับเคลื่อน4ล้อเนี่ย บางคันโยนเข้าโค้งได้ บางคันโยนไม่ได้ บางคันโยนแล้วต้องประคองเขียวไว้เพื่อให้รถมันไม่ดับ ในส่วนนี้ครับคุณต้องไปดูก่อนนะครับว่ารถของคุณต้องเล่นแบบไหน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คุณจะออกโค้งได้ไวที่สุดคือ เมื่อพ้นโค้งไปแล้ว ไม่ต้องไปนั่งเลี้ยงเกจเขียว หรือไปทำทรง drift เท่ๆนะครับ เมื่อคุณหลุดโค้งสิ่งที่คุณควรทำคือรีบคืนล้อให้ไวเพื่อให้รถมันกลับมาทำความเร็วได้ ถ้ายางเรากลับมาเกาะถนนได้ไวกว่าคันหน้า เมื่อไหร่ โอกาสที่คุณจะแซงก็จะมีสูง เข้าโค้งอย่างไรก็อย่าลืมดูความเร็วกับเกียร์ของรถด้วยนะครับ ถ้าคุณเข้าโค้งผิดวิธีเนี่ย อย่างเช่นรถมันโยนแดงไม่ได้ แต่คุณไปโยนแดงเนี่ยต่อให้คุณคืนล้อมายังไงมันก็ช้ากว่าคันหน้าอยู่ดี เช่น SVJ เนี่ย คุณจะเข้าโค้งท่าไหนก็ได้ แต่ห้ามเกียร์ตกไปกว่าเกียร์ 3 และคืนล้อก็ต้องไวกว่าคันข้างๆ แค่นี้คุณก็จะไวกว่าชาวบ้านในเรื่องของการออกโค้งนะครับ ลองเอาเรื่องพวกนี้นะครับไปประยุกต์ใช้ดูครับ จริงๆ พวกคลิปเทคนิคเนี่ย ข้อมูลเนี่ยผมทำไว้เพียงพออยู่แล้วนะ เพียงพอที่จะไม่ต้องไปนั่งดูเทคนิคอื่นเลยนะ แค่คุณทำความเข้าใจกับมัน คลิปนี้นะครับเหมือนเป็นการขยายความเพื่อให้คุณเห็นภาพและนำมาใช้ได้จริงมากที่สุด แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ติดตามคลิปใหม่ของเราได้ทาง Shadow Shot Channel เช่นเคย แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเติมเกมมือถือ 24 ชั่วโมง ต้อง ZGoTH ลิงก์อยู่ใต้ description อย่าลืมกดเข้าไปเติมกันนะครับผม ZGoTH แล้วก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ไก่ปู
อินโลสกาจัมกดดิกดดิกดดิเออไปลุย
ไป
นี่
แล้วทำไมมันเป็นรถคันนี้วะ
ไม่เป็นไรคาดไหนก็ได้แหละจังหวะเนี้ย
โอเคผมชินแต่ขับบูอะไรเงี้ย
แค่เห็นชื่อด่านก็รู้ถึงความสนุกแล้ว
แต่มันเสียดายมันไม่มีไอเนี่ยให้ตัดให้มันโดดโดดหัวโค้งอ่ะมันติ๊กหมดเลย
เออถ้ามันมีคนคนสร้างด่านเขาไม่ได้ทำไว้ไง พุ่งเป็นหนังการ์ตูนเลยชีวิตจริงแม่งโดดเนี่ยแม่ง ช่วงล่างพังอ่ะ
ทำไมมันทับกันอยู่เงี้ย
ไม่รู้ไปแล้ว
โอ้ อะไรนี่
ที่โดนสกัดจำไง
You're the best! Victory's ours!
โอ้โห
เดี๋ยวโค้งข้างหน้าพี่เบานะ
เนี่ยสนุกกว่าอากินะอีกบอกให้อันเนี้ย
ปุ๊บ
เรียบร้อยรถบินไปหนึ่งที
ผมเคยเล่นอยู่
เฮ้ยหนมต้มมันเซียนยังวะด่านเนี้ย
เล่นบ่อย เออเขาแอบเล่นมาเปล่า
ไม่ได้มาขับเลยอย่างนั้นเลย มาขับแค่รอบเดียวรอบเดียวที่ตอนไป
เออหรือมันไม่ต้องเบาก็ได้วะ
มันตัดเอเปกไงวะ
เรา เออเลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ยแค่ว่าด่านนี้มันน่ากลัวตรงแบบทางมันแบบเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นอ่ะ
มันเจอทางลงปุ๊บแล้วแบบ มันไหลเลยเอเปกอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะไปชนเอาชน
เอ้ย
เอา
อะไร
เอ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยผมเห็นรถบินได้
เอาแล้วไปไงอะ
ก็ไปไง พ่อมึง
อ้าว
ใจเย็น
ครับ
ฟุตเทจเรียบร้อยใช้ไม่ได้
เอ้า
ทำไมมันมีวอลมาเรียตรงเนี้ย
ใช่
<laughs> ทำไมเขาโดนอะไรกันนะผมไม่มีเลย
มันไปไม่ได้
เอ้า
นี่เขาโดนอะไรกันนะ
รีเวิร์สไม่โดนเอ้าเอ้ากูงง
อ้าวทำไมผมไม่โดนล่ะ
อ่า
เอา
สภาพ
เอาเฮ้ย
ดูดิโดนอะไรเนี่ยเหี้ยหินกั้นทางอยู่เลย
ถ้าผมวิ่งได้
หรือว่ามันต้องเปิดภาพสูง
สภาพ
แป๊บนึงนะ
ว่ากูได้คลิปแล้วแหละนี่แหละคลิปกู
<laughs>
เดี๋ยวแป๊บนึง
เออนี่แหละ
เปิดภาพอะไรแป๊บนึง
โอ้โห
เออ ไป
ทำเพื่อขาย
แต่ผมวิ่งวิ่งได้ยันจบเลยอะ
ไอ้
และอีสามคนตรงนี้มันคืออะไรวะเนี่ย
รีเวิร์สมาดูนี่เดี๋ยวพี่ไลฟ์ให้ดู
มีกำแพงยักษ์กั้น
กำแพงเลยเหรอ เฮ้ย แล้วผมไม่เห็นอ่ะ คือจังหวะที่พี่หนมอ่ะชนไอเนี่ยผมเห็นรถพี่หนมมันลอยขึ้นฟ้าไป
ก็ผมไม่ ใช่เหรอ
เออ แบบผมก็งงว่าชนอะไรวะผมก็ขับผ่านได้ปกติแล้วตอนผมขับผ่านนี่พี่หนมต้มเห็นผมไง
เห็นเห็น
อยากฝากอะไรถึงผู้พัฒนาไหม
เออ หันษาดีครับบักอย่างนี้
เกมดีๆที่ลงตัว
คอนเทนต์ครับคอนเทนต์
เกมดีมากครับเกมสุดยอดเกมสุดยอดไปเลย
นี่ผมว่ามันเป็นสีสันนะพี่มีบั๊กหน่อยให้มันขายขำหน่อย
ไม่ว่าไม่ว่าคน
ก่อน
เนี่ยมันไม่มีบั๊กเลยมันจะไม่มีอะไรให้เล่น
ก่อนจะจากกันไป แต่กูอยู่ไหน ไป